ระวังลื่นระวังลื่นระวังลื่น คนเจ็บ
เดี๋ยว
นี่ตอนพบค่ำนะฮะเขาเปิดไฟแล้วที่สะพาน
EP นี้เราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวเจดีย์พุทธคยา เจดีย์ที่อยู่คู่กับชุมชนชาวมอญ และพาล่องเรือไปชมโบสถ์จมน้ำ พาไปสัมผัสความชุ่มฉ่ำของน้ำตกที่ซ่อนตัวอยู่กลางธรรมชาติของจังหวัดกาญจนบุรี และมีคนถึง1อัตรา พร้อมแล้วลุย
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าชาวแก๊ง 6:10 น.บรรยากาศตอนเช้าริมสังขะนะ ฝั่งนู้นมีหมอก ให้ดู บรรยากาศยามเช้า มีหมอก บางๆนะ กับวิถีชีวิต ชาวบ้าน ฝั่งมอญ ที่ ใช้เรือเป็นพาหนะในการ ดำรงชีพนะ พายเรือออกหาปลา อากาศเย็นสบายตอนเช้า
Hello ชาวแก๊ง ตอนนี้เราแต่งตัวเป็น ชุดของ ชุมชนชาวมอญนะฮะ เหล่ท่อต้องไม่มีอ่ะ คน ดูคนนี้ดิ คือมากนะครับคนเนี้ย คือมากเลย อย่างคืออะคนเนี้ย
มองไม่เห็นเลยนะ ไม่รู้มองไม่เห็นเลยนะ
เห็น คนให้ดูฝั่งนู้น มีหมอกมาแล้ว7 โมงอ่ะข้างบนอ่ะเห็นไหมข้างบน
เขาเปิดยัง
หมอกสวยมากเลยตรงนั้นอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปเดินที่สะพานมอญกันอีกนะเช้านี้นะ ร้านค้าข้างทางก็มีเสื้อผ้ามาขายมีของใช้ของฝาก โดยเฉพาะเสื้อผ้านะมีแทบทุกร้านเลยฮะ
แมวนี่
แมวกวักแมวกวัก อันนี้ก็มี ใส่บาตรพระเณรนะฮะ คนเยอะมากเลยนะช่วงเช้า เนืองแน่นไปด้วยผู้คนใส่ชุดแบบนี้กันนะ ขาวแดง บรรดาพุทธศาสนิกชนนะฮะ
ไทยพาณิชย์ครับ
ข้างบนคนเยอะมากทุกคน ช่วงเช้าหลังจากใส่บาตรเสร็จก็คนก็จะเดินมาถ่ายรูปกันที่สะพานมอญเพราะฉะนั้นเดี๋ยวแผนเราจะ ไป ล่องเรือก่อน ไปกับชาวแก๊งเลยนะฮะ เดินลงไปล่องเรือเดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศ ที่แม่น้ำตอนเช้านะ เดี๋ยวเราจะไป
นี่ดูคอนเทนต์ดูคอนเทนต์ถ่ายคอนเทนต์ก่อนถ่ายคอนเทนต์ก่อนถ่ายคอนเทนต์ก่อน
ล่องเรือก่อนนะทุกคน
เฮ้ยเดินเป็นบอยแบนด์ดิเฮ้ยเดินเป็นบอยแบนด์ดิ
ต้องเดินลงมาเดินลงมา
เฮ้ยเดินลงมาดิ
เดินลงมาต้องเดินลงมา3-4 คนมาเร็วๆ
พี่ไปดิ
เฮ้ยฉันจะถ่าย
โอ้ยไปด้วยนะ ไปเดินมาเร็วๆมา ว้า ดูเก่งมาก พี่แพ้ดูเท่นะแต่ที่เหลือไม่ใช่ ไปเอาไป ไปค่ะพี่พร้อมค่ะเป็น slow motion
อะไรของพวกมันก็ไม่รู้นะทุกคน ขยันหาคอนเทนต์เกิน เอาล่ะเดี๋ยวเราไปล่องเรือกันดีกว่า บรรยากาศ แม่น้ำตอนเช้านะฮะ เราต้องเดินไปถึงจุดที่ ซื้อตั๋วขึ้นเรือนะไม่รู้ว่าเราจะ ล่องไปที่ไหนกี่วัดโอ้ยแต่หมอกฝั่งนู้นนะพ้น ฝั่งนู้นหมอกเต็มอะ บรรยากาศคือดีมากเย็น ดูเหมือนว่ามี รถตู้นอน มาพักแถวนี้ด้วยนะ มีชาวเต็นท์มานอนริมนี้ โอ้โห โคตรฟินอะ คนเยอะมากนะทุกคน บนสะพาน แต่น้ำก็ใสนะ ขนาด มีเศษหญ้ามีขยะแบบนี้นะ ว่าเด็กๆโดดน้ำเล่นกันได้ ตอนนี้เราเดินมาที่สะพานด้านล่างเลยนะฮะ มาเงยละเอา สวัสดีจ้า มีเรือหลายลำจอดอยู่นะฮะ ก็เดี๋ยว รอดูว่าเราจะไป วัดไหนกี่วัดบ้างนะทุกคน แพนี่อยู่แบบชิดริมน้ำเลยนะ บรรยากาศด้านล่างริมสะพานมอญที่เห็นอยู่ด้านหลังนู้นนะฮะ เราเดินมา ขึ้นเรือนะทุกคน เดี๋ยว จะไปล่องเรือแล้วไปชมวัดกัน ไปแล้วของเราเป็น เรือ มอญบุรี3นะ เรือลำนี้ ลำใหญ่นะนั่งได้15คนนะ
นั่งคู่กันเลยครับ พี่ต้องหันหน้าทางนี้พี่ทางหน้า
ไปแล้วฮะทุกคน
Gravel crunch beneath our feet, where tambour hearts in rhythm beat. The river sang its gentle flow, the place where we used to go. Memories wrapped in hues of gold, a melody that never old. The world stood still, its loving glow, the place where we used to go. Oh, take me back to that sweet scene where laughter danced and skies were clean.
The echoes hum, they still bestow the place where we used to go. If ever I should lose my way, that sacred spot will light the day. Forever etched my heart's light blue, place where we used to go.
วัดมะนาวหวาน ยังมีพระประธานอยู่
นี่
รู้ได้ไง
จับ แต่ผมจับพลังพิษนะสิ
เขาคงไม่ปล่อยผ่านจมน้ำ
เนี่ยประตูเนี่ยเฮ้ยอันนี้ทางเข้าได้มุดเข้าได้
เรามาจากตรงโน้นนะฮะหมู่บ้านนั่งเรือมา เดี๋ยวพาไปชมวัดอื่นกันต่อ และตอนนี้คือเราชาวแก๊งคาเบยแบนฮะ แล้วก็ ขึ้นแผ่นดินนะฮะ จะไปวัดนะฮะ วัดอะไรก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวพาไปดู เราจะไปปล่อยทุ่นนะฮะ เพราะว่าเช้านี้เรายังไม่ได้เช็คอินเลยนะ
แน่
<laughs> ทุกคนก็ยังไม่ได้เช็คอินใช่ไหม
หนูต้องกินก่อน
อ๋อโอเค โอเคเดี๋ยวไปดูกันฮะ
อุตสาหมา
นี่คือดอกอะไรฮะ
บาน
ดอกบันบุรีค่ะ
ยอดคือดอกชบาครับ
อีก10 บาท
ขอบคุณนะคะ
ทำงาน ดีดีเดี๋ยว วันหยุดก็ ไล่ค่าโรงเรียนนะ
เราซื้อดอกไม้ธูปเทียนขึ้นไปไหว้พระนะ ตรงนี้ขึ้นไปข้างบนคือวัดสมเด็จเก่านะ
อยู่ด้วยกัน ให้ก่อนให้ก่อนให้ก่อน
โอเคฮะทุกคนเราเดินขึ้นกัน เราพร้อมจะเหนื่อยไปด้วยกันฮะ ในที่สุดก็ถึงแล้วนะ ไม่ใช่ยุคขอมทุกคน ต้องเป็นมอญนะฝั่งนี้ มอญโบราณนะ
นั่งนี่นั่งแบบอย่างเงี้ย นั่งแบบพม่า ยกขาขึ้น
Clock it ticked in shadows
ขึ้นเร็วขึ้นเร็ว
Beneath the tree where Grow. We carved our names, a secret show, the place where we used to go. Oh, take me back to that sweet scene where laughter danced and skies were clean. The echoes hum, they still
ประธานอภัย
place where we used
ประธานอภัยเป็นอย่างสูง ฉันอ่านไม่ถี่ถ้วนเอง
The gravel crunched beneath our feet.
เจดีย์พุทธคยา
Our tambour hearts in rhythm beat. The river sang its gentle flow, the place where we used to go. Memories wrapped in hues of gold, a melody that never old. The world stood still, its loving glow, the place where we used to go.
เอาละฮะชาวแก๊งตอนนี้เรามีประทับตาสมุดอุทยานนะฮะ อ๋อ ตอนนี้เป็นสติกเกอร์
สติกเกอร์เฉพาะเจ้าหน้าที่ที่ว่าไม่อยู่ค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าถ้า
ปกติมีกี่รูปฮะกี่ลายเซ็น
ประมาณ10ค่ะ แต่วันนี้อยู่ไม่ครบ
10แต่แล้วเยอะกว่าภูกระดึงอีก ภูกระดึงยังมี5 6ที่นี่มี10เลยเหรอฮะ มีกี่ตัวบ้างเนี่ยมีตัวอะไร
เสืออีกตัวหนึ่งแล้วก็ กบที่ร้านกาเวียอีกตัวหนึ่ง
โอเคฮะทุกคนเราได้มาแล้วฮะ ตาประทับอุทยานอีกหนึ่งแต้ม เป็นอุทยานแห่งชาติเขาแหลมนะฮะ มีลายเซ็นน่ารักน่ารักหลายตัวมีหอยทากมีอะไรเนี่ยมีห่านมีนกฮูก มีลิงน้อยมีกระต่าย มีอะไรอีกเนี่ยนกเงือก ถ้ามีเสือก็ไปหาเจ้าหน้าที่ข้างในอีกที่หนึ่งนะฮะ แต่ว่าได้แค่นี้ก็โอเคแล้วเนาะ
คิดอยู่ลำพัง สมองมันไม่ยอมสั่ง
โอเคฮะทุกคนตอนนี้เราเป็นชาวแก๊งผู้ไม่กลัวฝนนะเรากำลังจะเดินไปเล่นน้ำตกนะฮะ บางคนบอกอีก2 กิโลบางคนบอกอีก500 เมตรเดี๋ยวมาดูกันว่า จะเท่าไหร่กันแน่ ทางจะชันไหมจะเป็นยังไง ระวังลื่นซึ่งลื่นแน่ๆณที่นี่น้ำตกไดช่องถ่องนะฮะ กาญจนบุรี
นี่เดินตามบอลไม่ใช่เลยนะขอถ่าย
แต่ถ้าไปเล่นก็ไม่ต้องกลัวช่องท้องนะ
แต่น้ำป่าจะไหลหลากเปล่า
เฮ้ย น้ำใสอยู่
ดูดีๆนะน้ำป่า
ท่านผู้ชมตรงจุดตรงนี้ก็สวยแล้วนะฮะ ทางผ่านของน้ำตกนะฮะ โอเคอยู่นะ ทุกคนฉันมาถึงข้างล่างแล้วน้ำตก ไดช่องถ่องสวยแกสวยมาก โคตรสวยอะแกเอ้ย ทุกคนให้ดูข้างหลังนะสวยมาก
และมีคนเห็นหนึ่งอัตรา
สวยมากเลยทุกคน สวยมากทุกคน ไปเดี๋ยวเราไปเล่นน้ำตกต่อดีกว่า ไปเล่นที่ไหน
We carved our names, a secret show, the place where we used to go. Oh, take me back to that sweet scene where laughter danced and skies were clean. The echoes hum, they still bestow the place where we used to go.
ถ่ายต่อให้ ถ่ายต่อให้
The gravel crunch beneath our feet, our tambour hearts in rhythm beat. The river sang its gentle flow, the place where we used to go.
นี่นะน้ำตกไดช่องทอง กับชาวแก๊ง เรา
Memories wrapped in hues of gold, a melody that
สวยมากทุกคน
The world stood still, its
น้ำเย็นสะใจ
place where
ทุกคนมีคนโบกไม้โบกมืออยู่ตรงนั้นนะด้านหลังเป็นผู้ชมเรานะตอนนี้ขอสนุกสนานกันก่อน
Where laughter danced and skies were clean. The echoes hum, they still bestow. Place where we used to go. If ever I should lose my way,
สุดยอด คนนั้นนะ
that sacred spot will light the day. Forever etched my heart's tight blue. Place where we used to go. คิดอยู่ลำพัง สมองมันไม่ยอมสั่ง ออกไปตามเสียงของหัวใจ เดินไปด้วยทั้งสองขา วิ่งไปด้วยกันกับรักคู่ใจ แค่ออกทำตามที่ใจฝัน โลกนี้มันก็จะเป็นของเรา กันนี้เที่ยว
แรงมาก
ไปกับ
อันนี้แรงกว่า อันนี้แรงกว่า
ไม่ว่าจะเป็นทะเล
อันนี้แรงกว่า
สนทางจะไกลแค่ไหนไม่หวั่น กันนี้เที่ยวก้าวไปกับกันนี้เที่ยวจะให้เจอความฝัน แค่ร้องและเธอชีวิตมันเป็นของเรา Stay with me if you stay with me จับมือเราเดินไปด้วยกัน ทำฝันให้เป็นเรื่องจริง
ทุกคนเราก็เสร็จแล้วนะฮะ วันนี้เราเล่นน้ำตก นานมากที่ไม่ได้มาเล่นน้ำตกนะ ไม่มีไหนที่มันแบบสวยๆที่เล่นได้แล้วแบบคนไม่เยอะแบบนี้นะ สดชื่นมากเลยทุกคนเอาละจุดหมายต่อไปเดี๋ยวเราจะไปที่พักกันต่อนะฮะเห็นว่าตรงที่พักก็มีแม่น้ำลำธารให้เล่นน้ำอีกนะ เดี๋ยวไปกันต่อนะครับ โอเคไปกันไป
Take me back to that sweet scene, Where laughter danced and skies were clean. The echoes hum, they still bestow the place where we used to go. Gravel crunched beneath our feet. Our tambour hearts in rhythm beat. The river sang its gentle flow, place where we used to go. Memories wrapped in hues of gold, a melody that never old. The world stood still, its loving glow, the place where we used to go.
โอเคสวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เรามา ส่งน้อง ที่มาด้วยกันนะฮะกลับเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรา รอเพื่อนนะฮะสั่งของกินไว้ เดี๋ยวรอเพื่อนเอาลงมาให้ โอเค ไปกันต่อครับทุกคน ตอนนี้ 6:30แล้วนะฮะ ฟ้ากำลังมืด ได้ของกินมา เดี๋ยวกลับไปกินที่บ้าน
โอเคครับทุกคน ทริปนี้เราก็ถึงบ้านโดยสวัสดิภาพนะฮะ แล้วทริปต่อไปเดี๋ยวจะไปเจอกันที่ไหนยังไงก็ติดตามทริปต่อไปนะฮะ แล้วเจอกันทริปหน้ากับแก๊งหนีเที่ยวครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับแก๊งหนีเที่ยวแล้วนะ บาย